Cover เพี้ยนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเป่าหนึ่งเป่าหนึ่ง คิวแต่วันนี้สาย support ปืดปืดปืดปึ๊บ นะสาย support คอยชุบเพี้ยนเฮ้ย ฟัง แล้วเราก็คอยชุบเพี้ยนครับเรียบร้อยเป็นไง <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าสาย support เพี้ยนนะครับเฮ้ย เรียบ จังหวะนี้อะไรโอ้โหเป้งเป้ง สวัสดีครับวันนี้ผมแบนสายชิวคนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือเสียงหล่อขึ้นเฮ้ย วันนี้นะครับผมก็จะมา ยิงแรงแดง 4v4 นะครับ ในเมื่อขึ้นแรงแดง 4v4 มาแล้วก็ต้อง ลองเล่นอีกนะครับว่าจะตึงแค่ไหนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ฝากช่อง Galaxy FF ด้วยนะครับผม ไปดูกันในเกมเลย ไหนมาดูเซ ปึ๊บ ทำการอ้อมนะครับ step ของผมก็เป็น step แบบคอย cover เพี้ยนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเป่าหนึ่งเป่าหนึ่ง คิวฟรีครับผม ได้เป้านิ่งไปกินเค็มๆ1คิวครับ อย่างวันนี้เพี้ยนกำลังบวก ไหนวะ อ้าวนั่นไงนั่นไง จังหวะนี้เป้งไม่โดน เป้งไม่โดน ตาม ระยะใกล้ จังหวะนี้งัดเป้งโดนขาไป นะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเพี้ยนเก็บหมดตี้ครับผม พัว ไม่โดนไม่เป้งไม่โดน ช่วยผักบุ้งด้วยครับเอาตายเหรอ ชนะพันนะ ชนะเฉยเลยนะครับตะกี้นี้ ครับ ดูเหมือนมันจะสนใจด้านนั้นหมดละจังหวะนี้ผมทำการอ้อมไปเหมือนเดิมนะครับ แบบคอย support เพี้ยนอะไรประมาณนี้นะ จังหวะนี้สาย support ปืดปืดปืดปึ๊บ นะสาย support คอยชุบเพี้ยนเฮ้ย ฟัง แล้วเราก็คอยชุบเพี้ยนครับเรียบร้อยเป็นไง <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าสาย support เพี้ยนนะครับเฮ้ย เรียบร้อย3 kill เต็มๆครับ อย่างพระเอกเลยครับ ดาวไปแล้ว1คนเพี้ยนเรา อ้าวสองคนละ นี่อย่าบอกนะว่าอ้อมเสร็จปุ๊บเพี้ยนดาว3คนเนี่ย โอ้จบเลย จะเก็บสียังไงดีเนี่ย เก็บสีไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ปึ๊ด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 ก็เอาโอ้โหไอวอ มันไปกลางเลยตรงนั้นเนี่ยไอวอเนี่ยโอ้ย เซ็งเป็ด อ้าว พาดันก็ดันสิครับ สาย support เพี้ยนต้องเล่นแบบนี้ครับผม ลวงไปแล้วหนึ่งคน เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือแค่2คนละโอ้ย เรียบร้อย โอ้ย เอาไงครับเพี้ยนจังหวะนี้เพี้ยนกำลังหาทำเลยิงอยู่ครับ จังหวะนี้สับ scope ไปสับสับสับยิงสับยิง เรียบร้อย หมดตี้ อ้าวล่วงอีกแล้ว ล่วงอีกแล้วเพี้ยนเอ๋ย อ้าย จะรอดไหมเนี่ย แรงแดงมัน ประมาณนี้ครับอารมณ์แรงแดง เฮ้ยเฮ้ยกดผิด อารมณ์แรงแดงเป็นแบบนี้นี่เองตึงโพดโพด เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงไปลาก นั่นไงลูดโอ้ ลูดแรงเกิน เพ่ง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  เจาะเจาะไอ้วอ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตายครับผม เดี๋ยวจะไม่ได้อยู่คอย support เพี้ยนนะ อ้าว3-3เท่ากันแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยยิง ไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยว อ้อมไปยิงได้ไหมเดี๋ยวลองอ้อมไปยิง ตรงนี้กระโดดชักลูกซองขึ้นมาเป้งเป้งเอาเลยระเบิดระเบิดระเบิด จังหวะนี้อะไรโอ้โหเป้งเป้งเข้าหัวไปดิ อ้าวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ หายไปใส หายไปใสวะ อ้าวมันชุบกันได้โอ้โหอดได้คิวเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปยิงทำไม วันนี้เป้งเป้งเป้งแป้งแป๊กแป๊กโอ้โหเก็บกดแดงไม่ทันเป้งเรียบร้อยเพี้ยนเก็บไปครับ เอาแล้วจังหวะนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะ เจาะเจาะเจาะ คอย support เพี้ยนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันยาพันยา เอา โอ้โห ลืมดู นั่นแหละเพื่อนซ้ำมันเลย ตะกี้นี่ตายแบบน่าอนาถมากครับ โดนเขาหลอยกินคิวแบบเค็มๆอีกแล้วเขากินคิวฟรีครับ ตาแรกก็กินคิวฟรีเข้าไปเนาะทีนี้เข้ามาเอาคืนไง จังหวะนี้ไงปาระเบิดปุ๊บ ปึ๊บ ไปเหี่ยวปาระเบิดไปโดนอากาศครับผมไม่มีคน เอาจังหวะนี้ครับสับสโคปอีกแล้วครับ ไอ้ครับเพี้ยนสับสโคปโอ้โหสับสโคปรอเลยครับปี้งเรียบร้อยครับนี่แหละครับสับสโคปรอ จะรอดไหมเนี่ย นี่จะรอดไหมเนี่ย ดูต่อไปดูต่อไป รอดไหมรอดไหม เอาอะไรกันเอาตั้งไอ้บอกวงไว้ไม่ให้เข้ามา ก็ดีนะ มันเข้ามาได้เอายิง เอายิงโดนแต่ลมครับ เอาเฮ้ยรอดไหมรอดไหมรอดไหม เฮ้ยเฮ้ย ไหว้พระเถอะเพี้ยน ปู้ อ๋อนี่ใช่ไหมนี่นางเอกของเรา ผมได้ที่2ก็ยังดีครับผมได้ที่2แต้มเพิ่มขึ้นมาละ โอ้แรงแดงตึงแบบนี้นี่เอง